Chillwave Harmony Podcast บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้นั่งฟังอะไรดีๆ ระหว่างทางด้วยกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CWH Football วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ เกมนี้เป็นมากกว่าการชิง 3 แต้มธรรมดา เพราะมันคือการทดสอบความเชื่อมั่นของรูเบน Amorim ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ตอนนี้กำลังตกอยู่ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนบอล สื่อ หรือแม้แต่ในห้องแต่งตัวของทีมเอง แมนยูไนเต็ดภายใต้การนำของ Amorim เปลี่ยนแปลงโครงสร้างทีมไปพอสมควร ฤดูกาลนี้พวกเขามีผู้เล่นใหม่หลายคน โดยเฉพาะแนวรุกที่ Amorim หวังจะสร้างให้กลายเป็นอาวุธหลัก เบนจามินเชสโกถูกวางเป็นกองหน้าตัวเป้าหลัก ใช้ร่างกายและการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ ข้างๆนี้คุนย่าที่ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างกองกลางและกองหน้า ขณะที่ไบรอันเอมบูโมเป็นตัวริมเส้นที่สามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้ ทั้งการลากเลื้อยและการวิ่งตัดเข้ามายิงด้วยซ้าย กลางสนามยังคงเป็นพื้นที่ของบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมที่คอยสร้างสรรค์เกม แต่มีคู่หูที่สลับกันตามแท็กติก ไม่ว่าจะเป็นกาเซมิโร่ผู้มากประสบการณ์ หรือมานูเอล อูกาเต้ที่มีพลังวิ่งและการไล่บีบพื้นที่สูง เกมรับของยูไนเต็ดในปีนี้ถือว่าน่าสนใจมากขึ้น พวกเขาได้มัตไทอิสเดลิกยืนเซนเตอร์ภาคหลักคู่กับเลนีโยโรดาวรุ่งที่เล่นได้เกินวัย ลุคชอถูกปรับบทบาทไปเล่นกึ่งเซนเตอร์ซ้ายหรือวิงแบ็กในบางแมตช์เพื่อช่วยเติมเกมขึ้นสูง และสร้างความสมดุลในเกมรุก ส่วนดิโอโกดาโลยังคงทำหน้าที่แบ็กขวาที่ชอบขยับเข้ามาเล่นในพื้นที่ครึ่งช่อง เพื่อช่วยสอนแดนกลาง จุดที่ยังเป็นห่วงคือการสื่อสารและการยืนตำแหน่งเวลาที่คู่แข่งสวนกลับเร็ว เพราะแม้เดลิกกับโยโรจะแข็งแกร่ง แต่หากถูกดึงออกไปไล่บอลด้านกว้างเกินไป จะเปิดพื้นที่ตรงกลางให้ถูกเจาะง่ายขึ้น ข่าวทีมล่าสุด ลิซันโดร มาติเนสยังบาดเจ็บยาว ขณะที่อามัดดิยาโลและไทเรลมาลาเซียเพิ่งกลับมาซ้อมได้ทำให้ Amorim มีตัวเลือกในเกมรุกมากขึ้น หากต้องการเปลี่ยนแผนกลางคัน ส่วนผู้รักษาประตูตอนนี้มีบายินดีที่น่าจะได้ออกสตาร์ท หลังองเดรโอนาน่าย้ายไปอยู่กับซาฟซอนสปอร์แบบยืมตัวในซีซั่นนี้ หันไปมองทีมเยือนซันเดอร์แลนด์กลับมาในพรีเมียร์ลีกด้วยความมุ่งมั่นสูงมาก ภายใต้การคุมทีมของเรกิสเลอบิส พวกเขาไม่ใช่ทีมที่มาเพื่อหนีตกชั้นอย่างเดียว แต่ตั้งเป้าที่จะสร้างชื่อให้เป็นทีมที่เล่นได้มีระเบียบ และต่อกรกับบิ๊กทีมได้ดี กองหน้าตัวหลักคือวิลสันอิซิดอร์ที่ทำหน้าที่พักบอลและเก็บบอลแดนบนได้ดี เคียงข้างไปด้วยเชมส์ดินตาวบี้ที่ใช้ความเร็วโจมตีริมเส้น รวมถึงอองโซเลอฟีที่ยืนทางฝั่งซ้าย เพื่อสร้างความหลากหลายในการบุก กลางสนามมีกรานิตชาค่าเป็นหัวใจคุมจังหวะ ช่วยจัดระเบียบทั้งเกมรับและเกมรุก ร่วมกับโนอาซาดิกีและคริสริกที่เป็นพลังหนุ่มวิ่งไม่มีหมด เกมรับประกอบไปด้วยนอร์ดี้ มูกิเลเล่ โอมาอัลเดเลเต้ อาทูมาซูวกุ และโทรายฮุม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ซันเดอร์แลนด์กลายเป็นทีมที่ตั้งรับเป็นระบบมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เมื่อวิเคราะห์รูปเกม สิ่งแรกที่เห็นชัดคือ แมนยูจะเป็นฝ่ายครองบอลและเปิดเกมรุกตั้งแต่เริ่ม แต่ซันเดอร์แลนด์จะตั้งรับในโซนกลางและรอโต้กลับ อาวุธของพวกเขาคือการสวนกลับเร็ว และการใช้บอลยาวไปหาตัววิ่งริมเส้นอย่างเตาบี้หรือเลอซี เพื่อฉีกแนวรับยูไนเต็ดให้ออกด้านข้าง จากนั้นค่อยโยนเข้ากลางให้อิซิดอร์ทำประตู ส่วนยูไนเต็ดหากจะเจาะให้สำเร็จต้องพึ่งการเคลื่อนที่ของคุนย่า และการแทงทะลุช่องจากบรูโน่ให้เอมเบโมหรือเซสโกหลุดเข้าไปจบ ความกดดันของ Amorim อยู่ตรงนี้ เพราะหากแมนยูไม่สามารถยิงนำได้เร็ว ความเชื่อมั่นจะเริ่มแกว่ง และแฟนบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเริ่มกดดันนักเตะทันที ถ้าเขาเลือกส่งอามัดดิยาโลลงมาในครึ่งหลัง เกมริมเส้นฝั่งขวาจะมีความหลากหลายมากขึ้น และหากส่งโจชัวเซิร์กซีลงไปยืนคู่เชสโก แผนจะเปลี่ยนเป็น 3-5-2 ที่เล่นบอลครอสเข้าไปลุ้นในกรอบมากกว่าเดิม ปัจจัยตัดสินใจมีหลายจุด เดลิกจะสามารถคุมอิซิดอร์ได้ไหม ดาลอตจะหยุดการเล่นชาญฉลาดของเลอฟีได้ไหม และบรูโน่จะสามารถคุมเกมกลางสู้กับชาค่าได้หรือไม่ ถ้าแมนยูทำได้ตามนี้ โอกาสชนะสูง แต่ถ้าเสียก่อนเพราะความผิดพลาดส่วนบุคคล เกมนี้อาจจบลงด้วยการเสมอ หรือแพ้แบบช็อกแฟนบอลได้เช่นกัน สรุปแล้ว เกมนี้ผมยังมองว่าแมนยูไนเต็ดมีคุณภาพผู้เล่นที่ดีกว่าเล็กน้อย โดยเฉพาะการมีเชสโกและบรูโน่ที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ ฝันธงว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะเฉือนชนะ 2-1 แต่ไม่ใช่งานง่ายเลย ซันเดอร์แลนด์มีโอกาสยิงจากลูกตั้งเตะของชาค่า หรือการสวนกลับของตัลบี้ได้ 1 ประตู เกมนี้จึงไม่ใช่แค่การวัดผล 3 แต้ม แต่เป็นบทพิสูจน์ของ Amorim ว่าจะสามารถคุมแรงกดดัน และพาทีมก้าวข้ามช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้หรือไม่